ถือถือไว้งี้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 นี่ถือ ถือไว้ ถือไว้นะถือถือไปนานนะ อยู่นิ่งๆไว้นะ ถ่ายถ่ายไว้นิ่งๆถ่ายไว้ สวัสดีครับวันนี้จะมา รีวิว อา โอ นิวิธีเล่นให้ผ่านทำไงมาดูกันเลยครับ อ่า ตอนแรกก็กดสตาร์ทจึ๊บไป ครับ ก็ให้เราวิ่งมาตรงนี้ ไอสัตว์เปะม่วงควยแล้วมึง ฮะ เดี๋ยว ตามเรามาที่นี่ครับ อ่า จังหวะนี้ เปิดไม่ได้ ทำไงดี หนูไปไม่ได้เนี่ย หนูจนปัญญาแล้ว วิเขาได้แล้ว ก็ คลิกซ้ายเก็บ ไปคลิกขวา ไปแล้ว กูหายแล้ว เปิดเข้ามาครับ อุ้ยชิบหายแล้วเอาไงดีเออมันไม่ทะลุมากำแพงนะ มันจะออกมาจากสมุดไว้มึงออกมาดิ เฮ้ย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 เสียงอย่างนี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหครับ นี่ครับถ่ายทอดสดเบะม่วง เบะม่วงถ่ายทอดสดเฮ้
น่าตายมาก
ผ่านแล้ว ก็ นี่ครับ ผ่านไปแล้วเราเดินไปไม่ต้องสนใจหาอะไรมาเลยครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ เลี้ยว เปิดอันนี้ เปิดอันนี้ ไปแล้ว มาที่นี่ก็กดตรงนี้ครับ อ่ะ พอตรงนี้เสร็จทำเข้าไปหน่อยทำเข้าไปหน่อยนั่นแหละ ทำเข้ามาทำเข้ามาทำเข้ามา อ่ะครับ เดินเข้ามาอย่าสองประตูนี้ไม่ต้องไปเปิดแม่ง ถ้าเรามาวางชึบกด เฉากล้วยครับเฉากล้วยไม่ใช่ เดินเข้าไปฮึอึเหลือสิว่าไอ้ฮัม โอ้ไม่มีอะไรเอ้ยจะออกมาอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้ว กดตรงนี้ครับจึ๊บ ผมจะทำการวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่ง แล้วก็ไป เสร็จแล้วก็ไป เดี๋ยวมีอะไรปะ ชิปไหน อ่า เราไปทางนี้ จึ๊บ เอามาเลี้ยวจึ๊บ จึ๊บ ทางนี้ตันทำไงมันจะมีประตูให้ ทางนี้ไม่มีประตูให้เชื่อดิ ครับ เข้าไป ก็นี่มันดูซื้อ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  ซื้อสิซื้อ ซื้อจริงๆ ไปไม่ได้หรอวะ ชิป ก็เดินเข้ามาตรงนี้ครับ มันต้องไปทางนี้ ทางนี้ จึ๊บ เนี่ย ให้เราตามปุ๊บมาเลยครับ ตามมาปุ๊บเลี้ยวตรงนี้ครับ เจอมา จะมีให้เลือกฮะ แต่ถ้าเราเลือกผิดมันก็จะ โดนอาเบะม่วงไล่ตามตุยตุ ตามจริงต้องเลือกอันนี้แต่ผมจะลองเลือกอันอื่นให้ดูครับ ให้เราเลือกมาตรงนี้ครับแล้วขึ้นไป ถอยหลังครับ จะเห็นอันนี้ครับเดินออกไป เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เซ่อเซ่อเซ่อซ่าแล้วไง ไปแล้ว อ้าวมันมาอยู่ไหนเนี่ยอือหือ ก็ชนะ เย่ชนะแล้ว ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ จักกู